พอลหนุ่มเทคนิคการแพทย์สุดเฉ่ม บ้าเรียน และโลกส่วนตัวสูงปี๊ดวันๆไม่ทำอะไรนอกจากอ่านหนังสือ เพื่อนๆควงสาว แต่พอลควงหนังสือ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นเขาก็มีความสุขดี ชีวิตนี้ไม่ต้องรักใครให้เจ็บช้ำหัวใจ เคยมีรุ่นพี่คนหนึ่งได้กล่าวกับพอลเอาไว้ว่า ความรักก็เหมือนกับเจาะเลือด หลอกอยู่นั่นแหละว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ แต่แล้วความคิดของหนุ่มน้อยคนนี้ก็เปลี่ยนไป เลือดสูบฉีดไปทั่วร่างกาย รู้สึก chest pain คล้ายจะเป็น myocardial infarction เมื่อเขาได้พบกับเธอ
때로 멈춘 네가 날 또 망설이게 하고 아무 말도 안 하는 넌 그저 어제와 같아. 여과 없이 말해봐. 내 눈을 좀 바라봐봐. 이 밤이 가버리기 전에 불빛이 사라지기 전에 이렇게는 떠나가지 말자. 망설이는 동안 시간은 또 간다. Go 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 I don't wanna go. 이게 마지막 지금 마지막이라고 나에게만 말해줘. 우리에게 내일은 없어. 망설이지 마. 더 늦기 전에 날 밀어내지 마. 지금 여기서 사라지기 전에 Tell me now, now, now. Tell me now, now, now. 끝나기 전에 Tell me now, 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 now. 우리 같이 있는 이 미로 속에 기댈 수 있는 건 너뿐이야. 누가 내게 안녕 내일은 또 없으니까.
지금 나에게 말해줘. 우리에게 내일은 없어. 망설이지 마. 더 늦기 전에 날 밀어내지 말고 지금 여기서 사라지기 전에 Tell me now, now, now. Tell me now, now, now. 끝나기 전에 Tell me now, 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 now.
สวัสดีครับ ผมชื่อพอล เรียนอยู่คณะเทคนิคการแพทย์ครับ เอ่อ ผมอยากจะรู้จักคุณ
อ่าขอโทษนะคะ พอดีว่าคุณแม่ไม่ให้คุยกับคนหน้าแปลกอะค่ะ
โอ้ เสียงช่างไพเราะจริง ราวกับหยอดน้ำค้าง ที่หยดลงบนบีกเกอร์ อย่างน้อยก็ขอให้ผมได้รู้จักชื่อคุณด้วยเถอะครับ
อลิซาเบธ
ฮะ เป็ดเหรอ
อลิซาเบธอย่า
นามสกุล
คิงเกียร์
โธ่อยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้จัง คุณอลิซาเบธคิงเกียร์
เพอเจอร์
อยากรู้จักเธอให้มากกว่านี้ ผมต้องเปลี่ยน
เห็นใครๆก็บอกว่าคุณน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคุณสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be My baby If you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง รักข้างเดียวจะเตรียมหัวใจ ทางขวาของสมการความรักหายไปเธอใช่ไหม ฉันรักได้หรือเปล่า
รักฉันเองก็อยู่ข้างเดียว รักของใครกันนะที่จะเลี้ยวมาเธอใช่ไหม เธอก็ดูน่ารักและแสนดี ไอ้รักจากเธอวิ่งเข้ามา มาปะทะความฝันที่ฉันมี ใครใครเริ่มสดใสขึ้นทันที
Help me help me please
เธอรักรักรัก
จะเป็นรักให้เธอ
เธอก็คิดคิดคิด
เธอยังหอมให้เธอ
นะไอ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 
มาหอมสักที
เธอรักรักรัก
มาเป็นรักให้กัน
เธอก็คิดคิดคิด
Kiss คนละที
อย่ามาคิดไอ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 
Oh baby double love
และแล้วผมก็ได้รู้จักกับเธอ ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยลุ้นกับเรื่องราวของผมนะครับ
ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นพร้อมกัน เธอจะมีแต่ความสุข เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ
พอลหนุ่มเทคนิคการแพทย์สุดเฉิมบ้า
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะ